คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกคนสวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของอาจารย์นันอาจารย์นันให้เลขสองกับเลขสาม ถ้าเลขสองมาก็จะมี สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง ถ้าเลขสามมาก็จะมี สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม สามตัวมี เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สอง เก้า แปด สาม เก้า แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ สาม เก้า สี่ สอง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า สอง ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์นันให้ เจ็ด ห้า ศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายวันที่หนึ่งออก เจ็ด ห้า ศูนย์ ให้ เจ็ด ห้า ศูนย์ ออก เจ็ด ห้า ศูนย์ นี่ก็คือผลงานของอาจารย์นันงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูอีกว่างวดนี้อาจารย์นันจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยคนไทยบ้านคนไทยบ้านงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองตัวให้ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ห้า แปด สี่ หก สอง เจ็ด สาม สามตัวให้ สอง เจ็ด ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคนไทยบ้านให้ สอง สาม ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก สอง สาม ให้ สอง สาม ออก สอง สาม ครับนี่ก็คือผลงานของคนไทยบ้านครับเรามาตามกันต่อครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้คนไทยบ้านจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยเจ้าพ่อหนูแกะเจ้าพ่อหนูแกะงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้เด่นสาม สองตัวมี สาม เจ็ด สามตัวมี หก เจ็ด สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเจ้าพ่อหนูแกะให้ ศูนย์ เจ็ด ห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายวันที่หนึ่งออก เจ็ด ห้า ศูนย์ ให้ ศูนย์ เจ็ด ห้า ออก เจ็ด ห้า ศูนย์ ออกตัวกลับของเลขท้ายสามตัวท้ายวันที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่ออีกว่างวดนี้เจ้าพ่อหนูแกะจะให้เข้าเป้าอีกไหมครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยอาจารย์วิเชียรโชติงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ ศูนย์ ห้า สามตัวให้ สี่ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้ เจ็ด ห้า ศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายวันที่หนึ่งออก เจ็ด ห้า ศูนย์ ให้ เจ็ด ห้า ศูนย์ ออก เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับเรามาตามกันต่อครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์วิเชียรโชติจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยเลขราหูงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขราหูให้สองตัวมาหนึ่งตัวให้เลขหนึ่งกับเลขแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขราหูให้ เลขหกกับเลขเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายวันที่หนึ่งออกเจ็ดห้าศูนย์ถูกเลขเจ็ดถูกหลักร้อยของท้ายวันที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขราหูยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดังนี้คู่เด่นหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด ห้าสอง ห้าสาม หกสอง เก้าสองชุดเด่นหกหนึ่งสอง หกห้าสองสำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามเพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ